กราบสวัสดีครับพี่น้องท่าประกาศทุกท่าน ผมเต้ Bettafishkorat นะครับ อี พี พิเศษครับ คั่นเวลาก่อนจะไปดู อี พี ขายประกาศออนไลน์ อี พี สามสิบเก้า เนาะ คือมาอัปเดตคอกมันติเนาะ ที่ผมบอกว่าลงไม่วันอาทิตย์หรือวันจันทร์ไหม ว่า ปล่อยรัดไว้ตัวผู้ไม่ก่อวอร์ดเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวเนาะ ก็จะวันจันทร์เนี่ยไม่จันทร์ก็อังคาร ลืม ลืมลืมเปลี่ยนแล้วก็ ไม่ได้สนใจอะไรเลย นี่ครับวันนี้วันพฤหัส มาดูไอ้ที่สำคัญนะ นะตัวเมียอยู่นี่ ตัวผู้อยู่นี่ วอดเต็มมีไข่แน่นอนแบบนี้ นี่ บานแน่ลูกบานแน่ตัวเมียไหม ต้องตัดตัวเมียออกนะ เดี๋ยว ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวตัวเมียจะตายอืม ผม คือโดนตัวผู้ไล่กัดน่ะ จะตาย ตัวเมียเวียนเหลืองนะฮะ ผมเคยลืมเนี่ยไว้สองอาทิตย์ ตายตัวเมีย เป็นแผลอืมเป็นแผลเลยปุ๊บ เป็นเชื้อรา ตาย <laughs> รัดไม่หมดนะแต่แน่นอนว่ารัดเนี่ยตัวผู้ไม่ยอมออกมาจากบอร์ดเงี้ยชัดเจนเฝ้าบอร์ดขนาดเนี้ย คือไม่ยอมออกมาเลยเนี่ยอย่างเงี้ยได้ไข่แต่ถ้าเป็นยังไม่ได้ไข่มันจะออกว่ายออกมา อืม ก็ เทคนิคการรัดปลานี่แหละครับ อย่าไปสนใจมันมากลืมลืมมันบ้างก็ได้ ได้แน่นอนไข่ลูกเยอะ ดก อี พี นี้ก็ มาแค่นี้แหละครับอัปเดต ว่า เทคนิคด้วยเทคนิคการ ปล่อยปลารัดทำยังไงให้ได้ลูกปลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆครับ เสือกเฮ้ยอย่าไปเผือกมัน ลืมมันไปปะลืมไปซะ ครับ อี พี นี้ก็ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ